สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน Mr.Alonez Channel นะครับ ก็อยู่กันในเกม Cabalmobile นะครับ อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ นะครับจริงๆเนี่ยผมก็คิดอยู่นะว่าจะทำคอนเทนต์นี้ดีไหมนะครับ แต่ว่าก็คิดว่านะทำไว้ก็คิดว่านะฮะก็เป็นประโยชน์ให้กับคนที่มาดูนะครับ เพราะว่าจริงๆอันเนี้ย มันก็แบบเป็นคำถามที่เคยเกิดขึ้นนะ แต่ว่าผมเองเนี่ย ก็ยังไม่เคยนะครับผมที่จะลองทำมันนั่นก็คือ จะพาไปลงดันนี้นะครับ นี่มันจะมีดันเป็นดัน Awake นะครับ ก็คือ เป็นดัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อเป็นดัน Awake นี้นะครับ เป็นดัน Awake หนอนนี่ครับ ดัน Awake ที่เป็นได้หินธาตุดิน แต่ว่าทีเนี้ย ที่ผมอยากจะลองทำนั่นก็คือ ถ้าลงดันนี้ครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยดันเนี่ย ถ้ามีมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันสามารถผ่านดันเนี่ยได้ง่ายกว่าเนาะเพราะว่าจุดแรกเลยเนี่ยมันต้องแบบขี่มอเตอร์ไซค์แต่เดี๋ยววันเนี้ยผมจะลองพาไปลงโดยที่ไม่มีมอเตอร์ไซค์นะครับ ดูว่า จะรอดหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ นี่ครับผมก็นี่ฮะPanic Cave Awake นะครับ ก็เป็นดัน Awake ที่ได้หินธาตุดินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของที่ได้ในดันคร่าวๆกันเนาะอาวุธชุดนะครับ สูงสุดระดับอาชิเดียม ผ้าคลุมนะครับ ระดับอาชิเดียม ตุ้มหูนะครับ ก็ดันนี้จะมีเป็นหู Vampiric Earring นะครับบวก 5 เป็นหูดูดเลือดนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ สูงสุดก็จะเป็น PW5 นะครับ ก็หวังว่านะฮะลงไปรอบนี้ก็อาจจะ drop ให้เรานะครับ ก็เจาะสูงสุดนะครับ เป็นเจาะขั้นขาว แล้วก็อันนี้ฮะ Material ก็จะเป็นหิน Earth Stone นะฮะ เป็นหินธาตุดิน โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะแนะนำไปด้วย แล้วก็ลงไปด้วยนะครับสำหรับดันนี้ก็ พอกดเริ่มปุ๊บเนี่ย แนะนำว่าให้กด quest นะครับทันทีเลยนะฮะ เพราะว่าจุดแรกเนี่ยเราต้องรีบหนีหนอนนะที่มันมาแบบ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ นะฮะ ก็เนี้ย ดูนะว่าจะรอดกันไหมนะฮะ อันนี้ก็พยายามวิ่งให้ไวที่สุดนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยไม่ทันนะฮะ <laughs> มันมาแบบกระชั้นชิดมากเลย คือตะเกียผมใช้แค่ dash ด้วยเนาะ ไม่ได้ใช้เป็น phase dash ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดผมใช้เป็นไอ phase step เนี่ยไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปซื้อดันใหม่ก่อน จบไวมากเลยตะกี้ <laughs> ยังไม่ทันได้เจอบอสหรือว่าได้สู้กับมอนเลยนะฮะ เดี๋ยวผมซื้อไป2อันเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวซื้อ ยังไม่ต้องก่อน เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าตะเกียผมอะ กดแค่ dash เนาะ ไม่ได้ใช้เป็น phase step เดี๋ยวขอลองใหม่อีกรอบหนึ่ง ไป ติด จริงๆเนี่ยถ้าไม่ติดก็อาจจะทันนะฮะ แต่ตะกี้ผมวิ่งติดไป2จุดเนี่ย เรียบร้อย คืออยากจะบอกว่าดันเนี้ย จริงๆเนี่ย2 step เนี่ยที่เป็น dash กับ fade เนี่ยอาจจะทันนะครับแต่ว่ามันก็มีเป็นข้อจำกัดเนาะตรงที่ว่าเราอาจจะต้องแบบ dash แบบ step ดีๆเลยคือห้ามติดเลยอย่างตะเกียผมพยายาม dash แล้วนะครับแต่ มันมีมุมมีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ก็ยังติดอยู่เนาะอันนี้ผมลองเป็นมอไซค์ขั้นบูเนาะเดี๋ยวโอเคไปลองกันอีกรอบนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขี่มอไซค์นะฮะเอาให้แบบพร้อมเลยแล้วกันอันนี้ใช้เป็นบูเนาะก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ามอไซค์ขั้นบูเนี่ยmovement speed เนี่ยอยู่ที่750ลองมาดูกันว่าบูเนี่ย จะ รอดหรือเปล่านะครับกดแล้วกด quest เลย นี่ข้อดีนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยของการแบบขี่มอไซค์เนี่ยคือเนี่ยสังเกตว่าเราขี่มอไซค์ปุ๊บเรากด quest เนี่ยมันก็เดินให้เองนะฮะเราไม่ต้องแบบคอยมา dash คอยมาหลบสิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นข้อที่ดีมากๆ แต่เหมือนก็ยังไม่รอดนะ โอ้ no เดี๋ยวผม อยากจะลองอีกขั้นนะครับขอลองอีกขั้นหนึ่งเป็น RW A M ผมไม่พอแล้วฮะ เดี๋ยวผมไปขายหินธาตุเนาะอยากจะลองแบบ อยากจะแบบพิสูจน์นะครับให้แบบจนได้เลย เดี๋ยวเหลือเซติดอยู่หน่อยนึง99โอเค เดี๋ยวผมขอลองบูอีกครั้งคืออาจจะเป็นเพราะว่าบูตะเกียผมซื้อแบบไม่บวกด้วยเนาะ movement speed มันอยู่ที่750แต่จริงๆเนี่ยถ้าบูมันบวกถึงขั้น15เนี่ยเพื่อนๆสังเกตว่า movement speed เนี่ยจะอยู่ที่900จริงๆถ้าบวก15ขั้นบูเนี่ยผมคิดว่าก็ผ่านนะ ขอลองดู14คือต่ำๆอ่ะผมว่า movement speed อย่างน้อยให้ได้สักแบบ800 850อะไรเงี้ยขึ้นไปเนี่ยคันนี้800เนี่ยก็คิดว่าน่าจะผ่านเนาะ เนี่ย830อ่ะเดี๋ยวผมลองบูดีกว่าเดี๋ยวลองบูดีกว่าแต่เดี๋ยวขอลองแบบบวกบูดูหน่อย ซื้อมาเลยเยอะๆ เดี๋ยวลองบวกสักแบบ สักหน่อยอะครับให้แบบ movement speed มันเยอะกว่านี้เนาะเดี๋ยวลองดูกัน แต่แบบจบไวมากเลยถ้าเกิดไม่ขี่มอไซค์ แดดไปแบบ 3-4 ทีเองอะครับไปปุ๊บแบบเราติดมุมชนขอบหน่อยนึงนี้ก็คือแบบเรียบร้อยเลยครับจบเลยยังไม่ทันได้เจอบอสยังไม่เจอมอนสักตัวเลย บวก5นะครับ Movement Speed 8 800นะครับ บวก6 810อ่ะลองดูอีกขั้นหนึ่ง โอ้ล้มเหลว โอ้ใครมาแย่งซื้อหินตัดหน้าเนี่ย บวก6เดี๋ยวเราไปลองกันอีกครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยว warp กันก่อน คืออยากจะรู้จริงๆเนี่ยว่าไอ้ดันหนอนเนี่ยคือมันธรรมดาแหละเนาะปกติคือแบบมันมีของถ้าเรามีของอะไรเงี้ยคือเราแบบลงได้อยู่แล้วแต่คือเนี้ยผมแบบอยากจะลอง test ไงว่าแบบ ขั้นต่ำเลยเนี่ยในการลงแบบเพื่อที่จะแบบให้มันผ่านได้อะไรเงี้ยคือเนี่ยสังเกตว่าอันเนี้ยเรายังไม่ได้เทียบแบบเทียบของสวมใส่ค่าเลขแดงเลขฟ้าเลยเนาะอันเนี้ยเราเทียบกันแค่แบบจุดแรกเนี่ยการผ่านจุดที่แบบหนอน มันวิ่งตามเราเนี่ยโอ้ก็ยังไม่ผ่านแฮะ มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย810หรือว่าผมว่าผมซื้อ RW ไปเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวลองไปเลย95โอ้ขาดอยู่นิดนึง คือแบบอยากลองให้รู้แบบให้รู้จริงๆอะว่าแบบ <laughs> มันต้องความเร็วแบบประมาณไหน โอเค จัดมาเลยครับคันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันใหม่ น่าจะ5-6รอบแล้วมั้งเนี่ย อ้าวโอเครอบนี้ RW นะครับ ไปลองกันเลยผมรีบกดเลยเนาะอันนี้ เนี่ย RW ก็เหมือนจะไวกว่าเดิมนะ ตะกี้เหมือนแบบจุดแถวเนี้ยเราจะเริ่มเห็นหนอนนะครับตามหลังมาแล้วแต่ว่าจุดเนี้ยสังเกตว่า เนี่ยเรายังไม่เห็นแบบวี่แววเอ้ยเห็นเหมือนเห็นแวบๆแล้วเนาะเนี่ยมันตามมาอยู่ เฮ้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ก็ยังไม่ผ่านฮะ เฮ้ยความเร็ว850อ๋อมันเร็วกว่าบูแบบอีกนิดหน่อยเองนี่ตะเกีย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วผมจะขายหินแดงไปเพื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมลองมาบวกอีกหน่อยหนึ่ง หนึ่งสองสามก้อน หนึ่งก้อน สองสามโอเค 860 870 880อ่ะลองอีก2ก้อน โอเค เดี๋ยว 890 ไปลอง test กันอีกรอบไหม รอบที่ 6 นะครับ โอเค รอบนี้แหละ โอเค รอบนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นอีกรอบหนึ่งเนาะ <laughs> คิดว่าน่าจะได้แล้วนะรอบนี้ เฮ้ย รอบนี้มาว่ะเพื่อนๆ รอบนี้ได้ว่ะ นี่ฮะเรามาถึงจุดนี้นะครับเนี่ยพอเรามาถึงจุดเนี้ยแล้วก็ให้รีบเดินเข้ามุมนะครับก็คือพอมาปุ๊บเนี่ยให้รีบแบบเดินมาทางซ้ายนะครับของหน้าจอเลยนะฮะ อันนี้ก็ค่อยๆตีไปนะครับอันนี้ตีไปได้แบบเรื่อยๆเลยจนมันขึ้น warning นะครับ พอเดี๋ยวมันขึ้น warning เนี่ยเราต้องหลบเนาะ อันนี้ยังเนาะคือมันจะขึ้น warning ประมาณแบบตอนเลือดมันเหลือครึ่งหลอดนะครับ เฮ้ยนี่ ถ้าตะเกียบมันทุบเนี่ยมันทุบแล้วมันจะขึ้น warning ก็ผมแนะนำว่าให้หลบตั้งแต่ตอนมันทุบเลยนะครับเพราะว่าถ้าตอนมันทุบแล้วเราไม่หลบเนี่ยคือมันก็จะทำให้เราติด stun แล้วก็พอเราติดสถานะที่เป็น stun แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถหลบได้นะครับ อันนี้ผมกด buff หลบไปเลยคืออาชีพ Blader หรืออาชีพไหนที่แบบมันมีแบบ skill แบบ skill หลบ skill มิดอะไรเงี้ยคือมันก็จะเป็นข้อดีเนาะตรงที่ว่าเราไม่ต้องหลบนะครับเพราะว่าต่อให้มันทุบอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ติด ค่าสถานะที่เป็นแบบ stun หรือว่า knockback หรือว่าล้มอะไรเงี้ยแน่นอนนะครับก็ยังสู้ได้อยู่ โอเคอันนี้ผมก็ผ่านแบบจุดแรกไปแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวไปต่อกันที่จุดต่อไปเลยนะครับ จริงๆไอ้จุดแรกที่ผมบอกเนี่ยว่าไอ้บอสหนอนที่ว่ากระโดดทุบแล้วติด stun นะครับคือจริงๆอาชีพที่แบบหลบได้นะที่แบบผมพอ จะนึกออกนะครับก็จริงๆอ่ะมีเป็นอาชีพ Blader เนาะแล้วก็อาชีพแบบ อย่าง Force Shielder อาชีพที่เป็น buff มิด buff มิดเนี่ยก็ช่วยนะครับทำให้แบบเราไม่ติดสถานะแบบต่างๆเลยอะไรเงี้ย ก็สามารถกด buff มิดแล้วก็แบบยืนสู้ต่อได้เลยเนาะ แต่ถ้าอาชีพอื่นๆก็แนะนำว่าให้หลบดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะครับจุดนั้นถ้าเราติด stun เนี่ยคือมันจะพุ่งชนเราอะครับแล้วเราจะตายเลยในแบบการพุ่งชนเพียงครั้งเดียวนะครับ ก็แนะนำว่าให้หลบดีกว่าเนาะจุดตะเกียจุดแรกอะครับ อันนี้เราก็ค่อยๆตีนะครับคือพอผ่านจุดแรกมาแล้วเนี่ยตัวอื่นๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวแล้วครับเนี่ยเราก็จะเจอแบบเนี่ยตัวเนี่ย ตัวแบบตัวเหมือนกับเป็นเหมือนซามูไรหรืออะไรเงี้ยมันชื่อว่าอะไรนะ นี่โชวไลแมดเนสอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบมี3ตัวเนาะ3สี สีม่วงสีแดงแล้วก็สีเหลืองมั้งครับตัวแรกถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราก็แบบเนี่ยมาแล้วเราก็แบบหลักๆเลยเนี่ยเราก็ target ตัวที่แบบชื่อแปลกกว่าตัวอื่นเนาะตัวอื่นมันจะชื่อเนี่ย Ghost of Explorer แต่ว่ามันจะมีเนี่ยไอโชวาไลอะไรเงี้ยเราก็ แบบ target ไอตัวเนี้ยครับได้เลย เนี่ยพอเราเคลียร์3สีปุ๊บเนี่ยเราก็มาคุยกับศพตรงนี้ฮะเปิดกระเป๋าใบนั้นโอเคแล้วก็บอสตัวสุดท้ายนะครับก็จะเกิดมาอันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ย Awaken โชวาไลนะครับเนี่ยเราก็ตีไปได้เลยตัวนี้บอสตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวมากเนาะ เนี่ยเราก็แบบค่อยๆตีไปเรื่อยๆ ตีบอสตัวนี้ ตีบอสตัวนี้จนตายนะครับก็จบดันละ ดัน Awake นะครับจริงๆก็ Awake 150เนาะก็จะเป็นดันที่แบบใครหลายๆคนก็ชอบมาฟาร์มกันนะฮะมันจะได้แบบเป็นหินธาตุ มันก็ขายได้ก้อนละ M อะไรอย่างนี้ เอื้อ อ๋อนี่ จุดสุดท้ายเนี่ยมันมีแบบข้อที่แบบว่าต้องอันนี้นิดนึงนะก็คือว่าเนี่ยจังหวะที่ไอ้บอสมันแยกร่างตะเกียแล้วก็มันโจมตีเราอ่ะมัน พอมันตีเราเสร็จใช่ไหมครับมันจะลดค่า MP ของเราด้วยนะครับก็ใครที่แบบมี MP น้อยเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะแบบใช้ skill ได้เลย เหมือนมันจะลด MP ประมาณ 1,400 นะครับแต่ของผมเนี่ยมี 1,439 ก็เลยแบบมีเศษเหลือติดหน่อยผมก็เลยยังสามารถข่วนได้ต่อแต่ถ้าใครมีต่ำกว่า 1,400 เนี่ยก็คือไม่สามารถไล่ skill อะไรได้เลยเนาะ โอเคนี่บอสก็ตายกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาปลดแบตมาลุ้นของกัน ปุ๊บ หินขาวโอ้หินขาวก้อนเดียวเอง โอเคก็ จบดันกันไปแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ใช้เวลาไปประมาณ4นาที48วินาทีโอเค ก็ ดัน Awake ธาตุดินนะครับก็ วันนี้นะฮะพามา test กันก็ เบื้องต้นเลยนะยังไม่นับของยังไม่นับความแรงใดๆเลยเนี่ยตะเกียผมลองมอไซบูนะครับที่มี movement speed เนี่ย810ไม่ผ่านนะครับความไวยังไม่พอ เพราะฉะนั้นผมคิดว่านะต่อให้เราเดินเนี่ยก็คิดว่าอาจจะยังไม่ทันนะก็ใครที่ต้องการลงนะฮะดันอเวกธาตุดินนะฮะแนะนำว่าต่ำๆเลยต้องเป็น RW3 ก็ อันนี้ผมบวก4เนาะก็แนะนำว่าก็บวก3บวก4ขึ้นไปอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าเกิดใครที่ เล่นทำของอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็อาจจะแบบใส่เป็นบวก15ไปเลยเพราะว่ายังไงเนี่ยมอเตอร์ไซค์บวกเยอะๆมันก็ได้ค่าที่เป็น defense หรือความถึกเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็อันนี้ผมคลายข้อสงสัยให้กับตัวเองและก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับผมที่ได้มาดูคลิปนี้นะครับก็ได้รับประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับใครมีในการลงดันนะครับผมดีๆยังไงก็สามารถแนะนำกันด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจากลากันไปนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ